ทำยังไงจะให้สินค้าของเราเนี่ย มันขายดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆและพี่น้องชาว eBay สำหรับคลิปนี้ก็ผมมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการขายสินค้าออนไลน์ไปต่างประเทศผ่านเว็บไซต์ eBay มาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะก่อนรับชมคลิปนะครับทุกท่านอย่าลืมกดติดตามกดแชร์นะที่ช่องของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการ ทำคลิปดีๆแบบนี้ทุกวัน วันนี้หลายๆคนนะครับอยากรู้มากเลยนะครับว่าทำยังไงจะให้สินค้าของเราเนี่ย มันขายดีนะครับตอนนี้หลายคนเนี่ยอาจจะลงสินค้าบน eBay ไป เยอะพอสมควรแล้วนะครับแต่ว่ายอดขาย ยังไม่ได้ตามเป้าหมายหรือตามที่ เราต้องการนะครับจะทำยังไงดีจะทำให้ สินค้าของเราเนี่ย มันขายดีแล้วก็มันก็เติบโตทุกวันต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าการทำธุรกิจ eBay เนี่ยไม่ใช่ธุรกิจที่สามารถที่จะทำแล้วก็ประสบความสำเร็จหรือร่ำรวยภายในวันสองวันหรือเดือนสองเดือนนะครับทุกคนจะต้องเรียนรู้เทคนิคต่างๆนะครับของการทำธุรกิจ eBay เนี่ยเข้าใจวิธีการคิดวิธีการทำของ eBay ให้ดีนะเพียงแค่นี้นะครับเราก็จะประสบความสำเร็จได้ ไม่ยาก วันนี้ผมก็มีหนึ่งเทคนิคเลยนะครับว่าเอ๊ะจะทำยังไงนะครับสินค้าที่เราลงไปเนี่ยเนาะให้มันเกิดยอดขายอย่างรวดเร็วแล้วก็ มามียอดขายอย่างต่อเนื่องแน่นอนเลยผมต้องอธิบายให้ฟังก่อนว่า eBay เนี่ยเป็น Marketplace ใหญ่ระดับโลกนะครับนะฮะก็หมายความว่ามี User เนี่ยถึงแปดร้อยห้าสิบล้านคนเลยข้อดีก็คือเราสามารถเจอลูกค้าเนี่ยนะครับได้ถึงแปดร้อยห้าสิบล้านคนเลยเราก็มีโอกาสขายของได้มากนั่นเองแต่ข้อเสียนะครับก็มีเหมือนกันก็คือผู้ขายก็เยอะเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นสินค้าที่เราขายเนี่ย อาจจะเป็นสินค้าตัวเดียวกับคู่แข่งเราหรือว่าสินค้าที่เราลงขายไปอาจจะมีคู่แข่ง เยอะมากมายพอสมควรเพราะฉะนั้นพอ เวลาที่เรามีคู่แข่งเยอะๆนะครับก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยมีตัวเลือกในการซื้อสินค้าแล้วลูกค้าจะซื้อสินค้าร้านไหนล่ะ นะที่เขาได้ประโยชน์สูงสุดนะครับร้านค้าก็มีทั้งร้านที่ขายแพงกว่าขายถูกกว่าแล้วจะทำยังไงให้ ลูกค้าตัดสินใจซื้อสินค้าที่ร้านเรา ก็ก่อนอื่นเลยนะครับอยากจะให้เพื่อนๆทุกคนนะครับเนาะมาที่ ebay ดอท คอม ก่อน นะมาที่ ebay ดอท คอม ก่อน อ่ะสำหรับคลิปนี้ผมก็จะไม่พูดถึงเรื่องของการ ลงสินค้าหรือว่าอะไรนะครับ เนาะแต่ว่าเวลาที่เราลงสินค้าไปเนี่ยนะครับ สุดท้ายเลยสุดท้ายเลยนะครับ eBay จะถามเราว่า เราต้องการโปรโมท สินค้าชิ้นนี้นะครับให้ลูกค้า เห็นหรือเปล่านะหรือว่าสร้างความตัดสินใจให้ลูกค้าเนี่ยได้ง่ายขึ้นไหมนะฮะเนาะ ครั้งที่แล้วเนี่ยผมเคยสอนเรื่องของการ promote list ไปแล้วนะครับ แล้วก็คือ promote listing ตรงนี้นะครับนะอันนี้ผมไม่พูดถึงนะแต่อีกหนึ่งตัวที่ผมอยากจะให้ทุกคนได้ลองทำนะครับนั่นก็คือ การทำ volume price นะ volume price เนี่ยก็จะช่วย ให้ลูกค้าเนี่ยนะครับตัดสินใจซื้อสินค้า ของเราได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับเนาะอ่ะ volume price เนี่ยมีวิธีคิดมีวิธีการยังไงบ้างนะครับ ถ้าเราลงสินค้าเรียบร้อยนะครับเราใส่ข้อมูลสินค้า ทุกอย่างเรียบร้อยอย่างผมขายยาสีฟันหลอดนี้นะครับ นะผมก็ใส่ข้อมูลเรียบร้อยแล้ว สุดท้ายแล้วเนี่ยผมก็อยากจะนะครับให้มียอดขายเร็วๆ เนาะอ่ามียอดขายเร็วๆนะครับผมก็อยากจะ ให้ส่วนลดลูกค้า เนาะให้ส่วนลดลูกค้าสำหรับสินค้าชิ้นนี้เลย เนาะสินค้าเรามาใหม่นะครับแน่นอนอาจจะยังไม่มีใครรู้จัก นะเราก็ต้องสร้างความประทับใจให้ลูกค้า โดยการให้ส่วนลดลูกค้า นะหรือไม่ก็ สร้างอะไรบางอย่าง เนาะอาจจะให้ของแถมก็ได้นะครับ หรือว่าจะให้เป็นคูปองหรือว่าเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับแล้วแต่เราแต่วันนี้เนี่ยสิ่งที่มันง่ายที่สุดนะครับก็คือการให้ส่วนลดลูกค้าลูกค้าที่เขาเห็นร้านเราเนี่ยโอ้ร้านนี้มีส่วนลดด้วยนะครับแล้วก็สินค้าก็อาจจะเหมือนคู่แข่งแต่คู่แข่งไม่มีโปรโมชั่นนี้ลูกค้าก็ตัดสินใจซื้อสินค้าที่ร้านเราได้ นะเอามาดูกันนะครับ เวลาที่เราจะทำ volume price เนี่ยนะครับก็ให้เราติ๊กตรงคำว่า offer ตรงนี้นะ เนาะ offer a discount นะครับ when you buyer purchase more than one item at a time นะครับนั่นก็หมายความว่า ถ้าลูกค้าซื้อนะครับเราก็มีส่วนลดให้ลูกค้านั่นเอง นะเนาะอ่าตรงนี้นะครับมันจะมีเรื่องของ ถ้าลูกค้าซื้อ ชิ้นแรกเนี่ย นะครับเราอาจจะไม่มีส่วนลดให้ลูกค้านะ เนาะแต่ถ้าลูกค้าซื้อชิ้นที่สองนะครับ เนาะหมายความว่าถ้าลูกค้าซื้อสองชิ้นเนี่ย เรามีส่วนลดให้ลูกค้า ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้แต่แล้วแต่ทุกคนจะกำหนดนะครับ นะแล้วแต่ทุกคนจะกำหนดแต่ว่ามาตรฐานเนี่ยผมว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็พอ นะทำไมถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมบอก แนวคิดตอนท้ายนะครับ ต่อมานะครับถ้าเกิดว่า เราอาจจะสามารถสร้างที่แบบ หลายๆ tier ก็ได้นะ นะเราอาจจะสร้างแบบว่าซื้อสอง ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าลูกค้าซื้อสามล่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลูกค้าซื้อสี่ชิ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็มีโอกาสที่ลูกค้าจะซื้อได้ถึงสี่ชิ้นนะครับเพราะว่ายาสีฟันตรงเนี้ยนะครับที่ผมขายเนี่ย คือบางครั้งลูกค้าไม่ซื้อชิ้นเดียว เนาะหลอดเดียวเสียเวลา นะครับซื้อยกโหลดีกว่าหรือว่าซื้อห้าชิ้นสิบชิ้นหรือว่าซื้อสองชิ้นขึ้นไปดีกว่า ซื้อแล้วคุ้มเลยนะครับส่งครั้งเดียวนะอันนี้ก็ เป็นที่ตัวสินค้าด้วยเนาะแต่ถ้าสินค้าเราเป็นของหายาก มันก็คงจะไม่เหมาะกับการทำแบบนี้นะครับเนาะก็ให้ดูที่สินค้าเราด้วยนะครับว่าสินค้าเราสามารถจัดเป็น combo ได้ไหมจัดเป็น bundle ได้ไหมจัดเป็นแพ็คแบบนี้ได้ไหมนะครับขายเป็นแพ็คได้ไหมถ้าสินค้าเราขายได้เอื้อประโยชน์นะครับให้กับลูกค้าเนี่ย ก็ลองทำแบบนี้ดูนะเราเราก็จะขายง่ายขึ้น เนาะแทนที่ลูกค้าจะซื้อชิ้นเดียวเนี่ยนะจ่ายราคาเต็มค่าขนส่งก็จ่ายเต็มแต่ถ้าลูกค้าซื้อสองชิ้นยังไงลูกค้าก็ต้องจ่ายค่าขนส่งเต็มอยู่แล้ว นะครับก็ซื้อสองชิ้นไปเลยก็จะคุ้มกว่า แบบนี้ก็จะทำให้ลูกค้านะครับตัดสินใจซื้อสินค้าเนี่ยง่ายขึ้นนั่นเอง ทำทุกอย่างเรียบร้อยนะครับเราก็กด ตรงนี้นะครับมันจะมีคำว่า listing เราก็กดเข้าไปนะสินค้าเราเนี่ยก็จะถูกเสนอ นะครับให้กับลูกค้าเป็นเงื่อนไขในการซื้อแล้ว เราก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยตัดสินใจซื้อสินค้าง่ายขึ้น มาดูสาเหตุว่าเราทำไมจะต้องทำ volume price นะครับอย่างแรกเลย ebay นะครับช่วยดันสินค้าให้ติดหน้าแรกๆเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่า ebay มองว่าการที่ทางร้านทำโปรโมชั่นหรือทำให้ส่วนลดลูกค้าแบบนี้นะครับ โอกาสร้านค้านี้จะมียอดขาย มากกว่าร้านค้าที่ไม่ได้ทำ เนาะแล้วถ้าเกิดว่า มันมีโอกาสขายได้เนี่ย ebay ได้อะไรจากเรา ก็ได้เปอร์เซ็นต์การขายของเรานะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นธุรกิจมันเป็น win-win เนาะเราขายได้เราก็ได้ กำไรจากลูกค้า แล้ว eBay เนี่ยถ้าเราขายได้เมื่อไหร่ eBay ก็ได้ ค่าวางหรือค่าส่วนต่าง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของสินค้านะครับจากเราเห็นไหม มันคือการทำธุรกิจนะครับถ้าทุกคน win เนี่ยเนาะ eBay ก็ win เราก็ win นะเขาก็ได้ประโยชน์จากเราเขาก็มีโอกาสดันร้านค้าเราให้ติดหน้าแรกๆนั่นเอง เนาะนี่คือเหตุผลง่ายๆเลยของการทำธุรกิจนะครับเราได้ประโยชน์ eBay ก็ได้ประโยชน์ แตกต่างจากร้านค้าอื่นที่ไม่ได้ทำนะ eBay ก็มองว่า ร้านนี้ก็ โอกาสขายน้อยใช่ไหมครับขายได้น้อยเขาก็จะไม่ค่อยดันนะครับเขาจะไปดันร้านค้าที่ เขามีโอกาสได้ประโยชน์จากร้านค้า มากกว่านั่นเองนะครับนี่คือแนวคิดวิธีคิดแบบง่ายๆเลยของการทำธุรกิจบน eBay นะครับ นี่เป็นการทำยอดขายแบบง่ายๆบางครั้งเราก็ต้องยอมเสียผลประโยชน์บ้างเล็กน้อยนะเพื่อให้ร้านค้าของเราเนี่ยมันสู่สายตาลูกค้ามากขึ้นแล้วก็ทำให้ร้านค้าของเรานะครับมียอดขาย มากขึ้นนั่นเองนะครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับพี่น้องทุกคนเลยเนาะที่อยากจะทำธุรกิจ eBay นะครับเพื่อนๆท่านไหนหรือพี่น้องท่านไหนเนาะสนใจทำธุรกิจออนไลน์แบบนี้นะครับผมก็มีคอร์สออนไลน์นะครับเนาะยินดีเป็นที่ปรึกษาให้ทุกคนเลยราคาคอร์สก็ไม่แพงนะครับสอนแบบเจาะลึกสอนตั้งแต่เริ่มต้นนะครับจน advance เนาะแล้วก็สามารถที่จะมาพูดคุยถามปัญหาแก้ไขปัญหากันได้ นะตลอดนะครับเพราะว่าคอร์สออนไลน์ของผมเนี่ยสามารถกลับมาดูวิดีโอนะย้อนหลังได้ตลอดเวลา เรียนได้ตลอดชีพนะครับ แล้วก็มีผมทำไลฟ์สดเนี่ยอัปเดตเนื้อหาทุกๆสัปดาห์นั่นเองนะครับเนาะทุกคนก็จะได้รู้ข้อมูลข่าวสารใหม่ๆตลอดนะเกี่ยวกับการการทำธุรกิจ ebay นั่นเองนะครับ ก็ฝากไว้ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมเข้ามาพูดคุยได้ทางข้อมูลติดต่อของผมด้านล่างนี้เลยนะครับ มีข้อมูลดีๆ แบบนี้มาให้ทุกคนดูทุกวันก็อย่าลืมกดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็จะได้รับความรู้ใหม่ๆ ทุกวันนะครับ อยากให้ทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จการทำออนไลน์ ถ้าทุกคนได้ลองทำผมเชื่อว่าทุกคนก็จะประสบความสำเร็จได้ไม่ยากเช่นกัน สำหรับวันนี้ต้องไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ